ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมที่ไม่ค่อยมีใครจะดูสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีคนลงคลิปแล้ว <laughs> ผมก็มาลงแล้ว วันนี้ผมไม่ใช้ไมค์แล้ว ผมคิดว่าเสียงมันเบาไปนิดหน่อย ผมขอใช้เสียงของตัวเองเลยก็แล้วกันในโทรศัพท์เนี่ย เออ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มเหรียญตัว R แล้วก็เลเวล หนึ่งพันสามร้อยถึงสองพัน แบบเร็วที่สุดเนาะ ที่สามารถทำได้ แล้วก็ผมขอโปรโมท Discord ผมหน่อย ถ้าใครสนใจที่จะมาเล่นกับผมก็สามารถมาเล่นกับผมใน Discord ได้เหมือนกันนะ เออ เพราะว่าผมก็อยากฟาร์มกุญแจอย่างเงี้ย มันไม่มีใครช่วยผมฟาร์ม อันนี้ก็คือ dungeon ช่วยฟาร์มดันตัว R เนาะ เราสามารถฟาร์มจากตรงนี้ได้ ดันม่วงผมไม่รู้ว่ามันสามารถฟาร์มได้เปล่า แต่ผมลงแล้วฟาร์มไม่ได้ รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งใจเย็น ก็ทุกคนก็น่าจะรำคาญตรงนี้แหละครับ เพราะว่า กว่าบอสจะลีลาเสร็จเนาะ เนี่ย มันลีลาจริงๆนะ บทพูดอีกอะไรอีก บอสตัวนี้เป็นบอสที่ของ drop ดีที่สุดเนาะ ในสำหรับในตอนนี้ ขอย้ำอีกทีวิธีการเล่นของบอสตัวนี้ skill แช่แข็งบอสแรงขึ้นเนาะ ถ้าเข้าวงไม่ทันนะ สำหรับวงสี่เนี่ยให้เข้าเหมือนเดิมเนาะ ยังไงก็โดนฮิตเดียวตายเหมือนเดิม สำหรับวงใหญ่ตอนนี้ damage บอสแรงขึ้นนะ ผมรู้สึกได้ <laughs> วงน้ำแข็งอ่ะ เวลาเราก็ผิดอย่างเงี้ยมันแรง สำหรับใครอยากมาหาของก็ผมขอย้ำอีกทีนะ เข้ามาเล่นกับผมใน Discord ได้ บางทีผมก็อยากหาคนคุยด้วยเหมือนกันแหละ เออ เพราะว่า Discord ผมมันก็ร้างเหมือนเกมนะ เกมมันก็ไม่ค่อยมีคนเล่นด้วย เห็นปะ ลงเสร็จแล้วนะ เหรียญ R ขึ้น ไม่รู้เท่าไหร่นะ น่าจะหนึ่งร้อยมั้ง บางทีไม่ถึงอ่ะ บางทีหกสิบมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งผมก็ดูไม่ทันเหมือนกัน เมาพ่นอยู่ โหลดแป๊บ เนี่ยรี เห็นป่ะครับ ทุกๆครั้งที่เรารีเนี่ย บอสก็จะกลับมายืนอยู่ท่านี้ แล้วก็พูดเหมือนเดิม เป็นบอสที่ skill ลีลาเยอะที่สุดในบรรดาบอสครับ <laughs> อ่ะ โอเค นี่ ขอลงอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมอยากได้นาฬิกาเผื่อมัน drop เนาะ นาฬิกาเกมนี้มันไม่ได้ drop ง่าย มันเป็นของ rare คนของที่จะมาแลกกับนาฬิกาเนี่ย มันค่อนข้างต้องมีราคาเลยทีเดียว ดีดีดี ไม่ใช่ว่าผมจะ drop ทุกครั้งนะ โอกาสผมมันน้อยมากเลย ดูดิบอสก็ไม่ บอสมันไอ้สีสีเหลือง แต่อ๋อ ลืมไปว่าคลิปปัจจุบันกูเข้าสีผิดนะ เนี่ยครับ ถ้าคนเข้าสีผิดก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ อืม ดู <laughs> ตาย แต่ผมดูสีไม่ทันนะในคลิปอะ ผมมาพากหลังคลิป ผมไม่สามารถแก้ไขอดีตได้นะโอเค ตีตาย ตูบ เอ้ย แหลก อู้ นาฬิกาดอก ดวงดีจริงๆ ลง ผมลงมาหลายวันแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ผมลงมาแบบ ยี่สิบ ครั้งแล้วครับ กำลัง drop ให้ผมหนึ่งครั้งครับ กว่าต้องมาฟังบอสแบบลีลา เออ <laughs> มันไม่ได้โชคดีแบบนี้นะ สำหรับคนตีบอสอะ คนหาของ trade อย่างเงี้ย มันง่ายกว่าเยอะ แต่ของ trade ก็ต้องเอาของที่มันไม่สามารถหาได้แล้วไป trade บางทีอะ มันก็ไม่ ไม่ใช่ของที่หาง่ายเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มดันเลเวลไวที่สุดเนาะ สำหรับเลเวล หนึ่งพันสาม มั้ง หรือว่า หนึ่งพันสี่ มั้ง ผมก็จำ dungeon ไม่ได้ว่า มันจำกัดที่เลเวลเท่าไหร่จึงจะเข้าไปได้ วาร์ปแป๊บๆ หนึ่งพันสามถึงสอง อ่า ถึงสองพันเอ็ดป่ะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวดูแป๊บ วิ่ง ให้ตัวอดีตตัวเองมันวิ่งครับ ส่วนผมมาพักที่หลัง อ่า ใช่ เนี่ย อ่า ตกแมปสวย ตาย ช่วงนี้แมปมันเป็นอย่างนี้นะ ผมก็รอให้เกมมันอัปเดตแก้ไขก่อน เพราะว่ามันเพิ่งมาเป็นตั้งแต่แพทใหม่เนาะ ตามใจ ขอเทรดอะไรเนี่ย โอ้ ขอฟรีคงจะไม่ได้หรอก พี่ก็ขาดทุนดี <laughs> ใจเย็น มันไม่ใช่ของบางชิ้นนะแบบมันจะให้ฟรีได้นะครับ เพราะว่ามันคราฟยาก ถ้าเป็นดาบแบบแบบสุ่มกาชาฟรีอย่างเงี้ย ผมก็มอบให้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นของอย่างเงี้ย ผมแจกฟรีไม่ได้ เพราะของมันมีมูลค่าของมันอยู่นะ ขออะไร ขออะไรอีก โอ้โห อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ หายาก ไอเทมบางชิ้นหายาก มันแบบ อืม ตามนั้นแหละ ของมันหายาก แล้วผมก็ไม่รู้มันหาจากไหนนะ ไอ้หินขาวน่ะ <laughs> ผมหามาได้จากการเทรดจากชาวบ้านเขาอย่างเดียว อ่า มีแต่ตัวเลือดเยอะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเลือดเท่าเกียบเท่าบอสตัวใหญ่แค่ขาดไปห้าสิบที บอสตัวใหญ่มีอยู่สำหรับดันนี้นะ มีอยู่ประมาณแปดร้อยที ตัวนี้น่าจะมีประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบทีครับ เลือดค่อนข้างที่จะเยอะมาก สำหรับตัวใหญ่นะ ตัวเล็กก็มีประมาณหนึ่งร้อยทีมั้ง หรือว่าหกสิบทีผมไม่แน่ใจ แต่น่าจะเยอะเหมือนกัน เนี่ยครับ ถ้าทุกคน อ่า เข้ามาฟาร์มตรงเนี้ย ถ้ามี อ่า เลเวล หนึ่งพันสาม มาตีตัวนี้ตั้งแต่เริ่มมันจะไวมาก แต่ต้องมีคนอื่นช่วยเนาะ เพราะว่า หนึ่งพันสาม มา auto ตีกับตัวหลักทีอย่างเงี้ย บางคนตีไม่ถึงด้วยซ้ำ ก็ผมขอโปรโมท Discord ของผมอีกครั้งนะครับว่า บางทีผมเข้า Discord มาผมอาจจะมาช่วยพวกคุณฟาร์มก็ได้ หรือว่า อ่า ผมจะปล่อย auto ไว้ ทุกคนสามารถเข้ามาตีได้เนาะ บางทีนะ ใครอยากจะเข้ามา auto farm กับผมและได้เวลไว้ก็มา Discord ผมได้เนาะ ผมโปรโมท เพราะว่าผม auto คนเดียวบางทีอ่ะ ผมตีมันตายช้าเกิน ผมอยากให้แบบ อ่า มีคนมาช่วยแบบเอาแบบ rune เจาะเกราะอะไรแบบนี้มา หรือใช้ดาบโล่ buff damage ให้แรงขึ้น หรือพวกคุณจะมาทำ damage สักนิดสักหน่อยช่วยแปะให้ ให้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีเนาะ ผมก็อยากได้กุญแจอยู่ ทุกคนก็อยากได้กุญแจไหมก็อยากได้เหมือนกัน อ่า เพราะว่าดาบบอสเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง มัน drop ยากครับ อืม drop ยากจริง เนี่ยว่าผมตีเนี่ย ขนาดผม damage ขนาดนี้มันยังไม่ตาย เลือดมันเยอะแค่ไหนทุกคนเอา ถ้ามี rune เจาะกับ rune เอ่อ rune ปาร์ตี้มาช่วย มันก็จะไวขึ้นเยอะครับ แล้วก็ ดี พี เอส คนช่วยมันก็ดีครับ แต่ผมขอแค่เป็น ดี พี เอส ช่วยแปะเนาะ เพราะว่าถ้าบางทีอ่ะคนใช้ rune ผีอย่างเงี้ย มอนมันตาย rune ผีมันไม่ทัน rune ผีมันใช้แค่สอง skill อย่างเช่น เอ่อ skill rune ผี buff แล้วก็ skill rune ผี damage อย่างเงี้ย <laughs> มันใช้สองอย่างแถมทั้งสอง skill เนี่ยมันมี cooldown ตีอยู่เนาะ คือมันนานอยู่พอ เอ่อ ประมาณสิบวิเนาะ ระเบิดต่อหนึ่งที แล้วก็ cooldown สิบวิสำหรับ skill ระเบิดชาร์จเนี่ย ไอ้เขียวๆเนี่ย ถ้าแบบใช้สองคนมันได้ครับ แต่มากกว่าสาม เอ่อ มากกว่าสองคนนี่ผมไม่ค่อยอยากให้มัน auto เท่าไหร่ เพราะว่ามันจะชนกับผม กลายเป็นว่าผมจะไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> เนี่ย auto farm เนี่ย ผู้คนก็ ก็ไม่ค่อยจะมีดาบ ศูนย์จุดหนึ่ง กันหรอกครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ถ้าทุกคนไปหาซื้อดาบ ศูนย์จุดหนึ่ง จะขายราคา ในชีวิตจริง ห้าร้อย บาทนะจ๊ะ <laughs> ฟังไม่ผิดหรอก ของมันมีมูลค่าเนาะ ถ้าคนอยากหาก็เนี่ย ดาบ ดาบ ดาบเงา มี อ่า ดาบใหม่ล่าสุด โอกาส drop ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ตีจากบอสมังกรเนี่ย ไอ้ดาบที่ผมใส่เนี่ย มูลค่าอยู่ที่ ห้าร้อย เนาะ ซึ่งผมไม่ได้ไปซื้อมาเนาะ ผม trade มา <laughs> ผมเอาเคียว โอ้ ผมไม่อยากจะพูด เอาเป็นว่า ผมได้มาแล้ว อืม นะ ผมได้มาแล้วเนี่ยครับ ดูแค่ แค่ผมดูเลือดบอสที่ผมเซตเวลาไว้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบที คุณคิดว่าถ้าคุณเลเวล หนึ่งพันสามร้อย คุณจะฆ่าได้ มันก็ไม่ตาย ต่อให้เลือดน้อย พวกคุณก็ยังฆ่าไม่ได้ เพราะ damage มันไม่ใช่ <laughs> อ่า ไม่อยากขิง damage ตัวเองเยอะ ผมก็มีดาบตันแล้ว เออ ตามนั้นแหละ ลง มีอะไรก็ลง ใครมี damage เยอะก็มาช่วยผมได้ครับ เพราะว่าผมก็ขาดคนจริงๆแหละ ผมอยากได้คนเล่นประมาณ สองสาม คนเอง ผมไม่ได้ต้องการมากกว่านั้นแล้ว ขอแค่ สองสาม คนมาช่วยกันเล่นนะ มันน่าจะหาของง่าย ว่าเกมนี้เล่นสองคนมันไม่ไหวจริง มัน มันตึงมือเนาะ มันขาดคน อย่างน้อยต้องมีอีกประมาณสองคน หรือไม่ก็อีกหนึ่งคนก็ดี เกมนี้ถ้าอยากมีของฟูๆ อย่างน้อยคุณต้องมีคนเล่นด้วยประมาณสามคน หรือไม่ก็ อ่า ไอ ดี คุณเองเนี่ยแหละครับ <laughs> ไอ ดี คุณเองก็เนี่ย อืม เอ่อ ผมขอพูดอีกอย่างเนาะ อ่า ไอเทมบางคนอาจจะไม่รู้สำหรับผู้เล่นใหม่ อย่างเช่นเขาอาจถามว่า มัน เอ่อ ของอี ของพวกแบบดาบพงดาบดำที่ผมมีเนี่ย มันหามาจากไหน หรือว่าช้อน หรือว่าสิ่งของอะไรแบบเนี้ย มันหาไม่ได้แล้วเนาะ ผมจะบอกให้นะ ดาบพวกนี้มัน drop ตามอีเวนต์ ซึ่งผมยังไม่เคยเห็นอีเวนต์เกมนี้ rerun มาสักรอบ ซึ่งของมันหาไม่ได้แล้วนอกจากการ trade เท่านั้น เพราะฉะนั้นของพวก เอ่อ เก่าๆเนี่ย มักจะมีมูลค่าตลอดนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาเอาไป trade มั่วก็ไม่ได้เนาะ อย่างเช่นเคียวที่ผมมีเนี่ย เคียว อาร์ จี บง อาร์ จี บี เนี่ย บางคนถามว่า มันหามาจากไหน เห็นผู้เล่นแบบ โอ้ ทำไมมีเคียวแบบเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมา อะไรเงี้ย มันตั้งแต่อีเวนท์ที่แล้วเนาะ แล้วมันไม่สามารถหาได้ตอนนี้ ถ้าถามว่าอาวุธพวกนี้ช่วยอะไร มันช่วยให้คุณหล่อเท่ครับ แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่ม damage ให้คุณตีแรงขึ้น มีแค่นั้นแหละครับ เอ่อ ยกเว้นดาบใหญ่เนาะ มีช่วยอยู่ อย่างเช่นใช้รูนผีอย่างเงี้ย ตวัดฟันอย่างเงี้ย มันแบบ skill มันจะใกล้เนาะ แต่บาง skin อย่างเงี้ย พอเราใช้มันจะพุ่งไกลเนาะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร แต่ผมลองใช้แล้วมันได้ประมาณนี้ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขอโทษด้วยเนาะ ตอนนี้ ไม่คิดว่าผมอัดตอนเช้านะ รถมันก็เลยผ่านเยอะ ตามนั่นแหละ ซึ่งพวกดาบวงดาบดำนี่หาได้จากไหน สำหรับตอนนี้ที่ทุกคนอยากได้ในอีเวนต์ คนก็หาดาบ ศูนย์จุดหนึ่ง มาหา trade ครับ ถ้าคุณได้ดาบ ศูนย์จุดหนึ่ง มาของดีๆมาหาคุณตลอด แต่คุณอย่าไป trade เอาของกากๆก็แล้วกัน ถ้าคุณไม่รู้มูลค่าถามผมได้นะ เข้ามาใน Discord ไม่ใช่ว่าจู่ๆก็ไป trade แล้วขาดทุนยับเลยเนาะ อ่า แล้วแต่ถ้าเป็นของ item ที่คุณอยากได้ก็ ก็แล้วแต่นะ ถ้าเป็นดาบใหม่สามารถได้ของที่มีมูลค่า หนึ่งพัน ได้ ซึ่งมัน drop ยากมากจริงๆ อืม สำหรับผมก็ไม่มีอะไรอยากโปรโมท Discord สำหรับตอนนี้ ใครอยากเข้าก็เข้า อืม ยังไง Discord ผมมันก็ว่างอยู่แล้ว ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่เท่านี้ครับ